แล้วมาดูมือถือผู้ที่มาก่อนกาลนะครับ ขายสินค้ามาแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ชิ้นนะครับ แรม สิบหก กิก รอม เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิก ปะโท ดู body ตัวเครื่องของเขานะครับ อือหือ body นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กดเปิด อ้าว ไม่ติด ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ คราวนี้เปิดเครื่องพร้อมกันอีกที นี่ welcome มาแล้วนะครับ นี่เสียงที่คุ้นเคยทุกคน welcome มาดูที่ขอบจอของตัวเครื่องก่อนนะครับ ก็จอเหมือนขอบโค้ง ขนาดหน้าจอ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ Extreme Speed ด้วยนะครับ สแกนนิ้วแบบเร็วมากๆ สแกนนิ้วเร็วมากๆ จะเอาอะไรอีกนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราลองใช้นิ้วที่ไม่ได้ตั้งค่าสแกนดูนะ โอ้ สแกนได้เหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้โห ไม่ต้องใช้นิ้วนะครับ ก็สแกนได้ อ่ะ ข้อศอกดูนะ เป็นไง นี่มันสุดยอดของนวัตกรรมเลยนะครับ สามารถใช้ข้อศอกสแกนได้ เฮ้ย อะไรอะแบตหมดเหรอ มาดูที่แบตนะครับ หกพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ ลอง standby นะครับ อยู่กันยาวๆ อยู่กันเป็นวัน อยู่กันยาวๆ อยู่กันเป็นวัน อะไรอะแบตหมดเหรอ เมื่อกี้ขึ้นเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้า จะรีวิวเสร็จไหมเนี่ย อ้าย